จะถ่ายอีกเหรอถ่ายวิดีโออ่ะ
อายเขา
นี่เป็นการ
อะไร
นั่งซาเล้งครั้งแรกของครูวิและครูเก๋
ไม่เคยนั่ง
อาจารย์วิรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นเลย
อาจารย์เก๋รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมาก
ดีใจมากถามคนขับของเราสิครับคนขับรู้สึกไงครับ
ไม่ดูทาง
ดีครับดีครับดี
เดี๋ยวดูทางแล้วนะครับ
สอนรถกระบะนะเว้ย
อุ้ยข้างทางไม่เอานะเว้ย
ค่อยๆเองไม่ต้องด่วน อุ้ย เองไม่ต้องด่วนเองค่อยๆแต่ร้านนู้นมันมีผักเยอะกว่าร้านตรงนี้เนาะ
เป็นซาเล้
จะมีแกงกับ
งกำลังจะ
แกง
สวนทางกัน
มันจะตกปอบ เองช้าๆเองช้าๆ ข้ายังไม่อยากนั่งรถไฟผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด
เฮ้ย
อะไร
รอดรอดเฮ้ยเครื่องดับให้อ้าวทำไงวะเนี่ย
จริงอ่ะ
จริงอ่ะอุ้ยรถใหญ่ว่ะ
เครื่องดับ
จานเขียนก่อนกลับหลังก่อนจ้า
อะไร
เขียนกลับหลังเลย
โอ๊ยเดี๋ยว
เอาว่า
จานอย่าให้แม่ผมรู้นะอาจารย์นะ
อุ้ยหมอเคสแฟนจัดมา
เฮ้ยบ้าอะไรมันวะ
ตลกว่ะ ไปช้ากลับบ้าน
น้องน้องครับสัมภาษณ์หน่อยครับ น้องรู้สึกไงที่เห็นคนบ้าสามคนกำลังนั่ง นั่งซาเล้งมาแล้วมันซาเล้งเจ๊งครับ รู้สึกไงครับ
ตลกค่ะ
ตลกครับ
คนอื่นลำบากกันตลกเหรอ เอาเฮ้ย
นั่งครั้งแรกก็รถเสียเลยอ่ะ
เนี่ยดูมันเกี่ยวมา
อะไรวะเนี่ย
ต้องโทรตามข้างในนู้นมาช่วยไหม
เออ
เครื่องมือมีด้วย
ต้องโทรตามข้างในอ่ะเครื่องมือมา
ผมไม่เป็นมอไซค์ด้วย
นี่ช่างอะไรเนี่ยมาขับมอเตอร์ไซค์
ช่างยนต์
ช่างยนต์มาขับมอเตอร์ไซค์แต่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ผมถนัดรถยนต์
โอ้ยตลกว่ะ
รู้สภาพไหมเนี่ย
เออ
นางฟ้ากลายเป็นนางเอก รถเสียอยู่ข้างทาง
ขำว่ะ
อะไร
เหนื่อย หัวเราะ